สวัสดีครับพบกับผม Ton mee channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนธนากรนะครับ วันนี้พาเชฟนูมาตกปลากัน
เฮ้ยจะทำมาตกอ่ะเราจะอยู่หน้านิวตันไง
แต่ก่อนตอนผมมาล่าสุดนี้บริเวณนี้ยังไม่มีนะครับ
ไม่มีมึงใช่ไหม
ไม่มีกู ไม่ใช่ครับ ยังไม่มียังไม่สร้างตรงนี้นะครับ
พี่เขาคิดว่าไม่มี
ลงหูโหมกด้วยนะ
งูอยู่ไหน
กำไรยิน ก็ฮะ
ไฟสายงาน
ลวนเอาเนี่ยกำแต่ยา อ๋อครับวันนี้เรา หวัง เราตั้งความหวังไว้เยอะนะครับเดี๋ยวดิ เชฟนูเล่นไฮเกรดนะครับส่วนผมซูเปอร์ฟิต
เอาไว้เล่นกล้วย
มาครับกินข้าวนะครับ
มาครับมาครับ เอาอย่างมากินแรง
ครับสำหรับ โปรโมชั่นของ
ผัดวันนี้เยอะ
ทางร้านนะครับ
ถ้าอยู่ดีๆพ่อเราตก
โปรโมชั่นของทางสวนธนากรนะครับก็จะ ค่า เบ็ดคันละ100นะครับ แล้วก็มีข้าวให้ด้วย มีข้าวมีน้ำนะครับอ๋อ
ไก่มากิน
เจ๋ง ไก่มากินซะแล้ว <laughs> เมื่อกี้ไม่ทันมองนะครับไก่มาแอบฉกข้าวเรา
ช็อตฮ่าฮ่า
ช็อตฮ่าฮ่า ไม่เอาห้าก็เข้ากับอะไรกินนั่นครับ หลังจากผ่านไปไม่ถึง5 นาทีนะครับ
เขาไปล้างจานมา
ไก่มาแย่งกินหมดนะครับ <laughs> ดีไก่ไม่เลียช้อนด้วย
ไก่กินทำต้อง
ไก่แอบกินน้ำแล้วด้วย <laughs> เป็นไงบ้างครับเชฟนุ ถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
ถือว่ามาหาที่นอน
หาที่นอน วันนี้เราจะไปทำอะไรกินครับ
มึงตกให้ได้ก่อนเลย
อ่ะเอ้ยมันต้องได้แหละเพื่อนมึงเชื่อกูดิ ทำไมคนถึงไม่เชื่อผม
กูยังไม่เห็นมันตอดนะ <laughs>
บรรยากาศดีนะครับ
ไม่เอาบรรยากาศ
ถือว่าเรามาเสพบรรยากาศด้วยแล้วกัน
รวยเด้นั่นนะ บรรยากาศ โดนของมา
นะครับ อันนี้คือแพะ
แพะ
สองแพะ
เนื้อของลุง
แพะสองตัว ซนๆวันนั้นนะครับ
สี่ตัวตอนนี้เปลี่ยนเป็นสี่แล้ว
อ๋อเป็นสี่ละ
ครับ ดูได้จับได้เลี้ยงได้ แต่มันนักเลงนะเด้อไอ้ตัวเนี้ย เลงขนาด ได้เมียแล้วทีละตัวละ
อ๋อ ไอตัวน้อยๆนี่คือตัวเมียครับ
ตัวเมีย สบายใจแล้วได้เมียละยิ้มละ คนนี่ก็จะได้เมียได้โป้
มันสวกเนาะ
ได้เมียไม่ดื้อแล้ว ครับ
แพะ ชอบผักกระถิน
นี่กระถิน
โอ้โห นี่ครับไอแพะที่ขึ้นบนต้นไม้ คลิปที่แล้วนะครับ ขึ้นกอไผ่กอนั้น <laughs> ตอนนี้มาอยู่คอกละ
ถ้าอาหาร
ไม่กล้าเข้าใกล้เดี๋ยวมันชน นะครับ
ถ้าหาอาหารไกลๆนี่ก็เหนื่อยงั้นนะ
<laughs>
นี่อาหารมันใกล้
บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ เหมือนฝนจะเริ่มตก ฟ้ามืดมาละ แต่ก็ยังไม่น่าจะตก มา แวะชมแวะเที่ยวได้นะครับ มีอาหารให้บริการนะครับ เครื่องดื่มก็มี ก็ถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนด้วยนะครับ ไม่ได้มีไว้เฉพาะตกปลาอย่างเดียว ลงเขาตกชิงหลิวนะครับ
ลมพัด ไปได้เรื่องอยู่แล้วลม
<laughs> ลมแห้งอะ
แรงโยนหลิวมันโยนไม่โยนยาก
อ๋อ นี่นะครับผลงานของลุงเขา โอ้โห ยี่สก ตัวไซส์โลเลย ครับส่วนนี้ก็ จะเป็นแยกกันนะครับระหว่างบ่อ ฝั่งนี้จะเป็นตก หน้าดินและสปิวนะครับส่วนบ่อฝั่งนี้เฉพาะชิงหลิวนะครับ แบ่งแยกกันไว้ สวนธนากรนะครับ ไว้มาแวะชม แวะเที่ยว มาพักผ่อน มา ตกปลาอะไรนะครับ ได้หลายอย่าง ดูเชฟนูของเรารู้สึกว่าจะสบายกว่าเพื่อนนะครับ หลับยังครับ
เคิม
เคิมเคิม
ไม่กินไม่เที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดี
ไม่กินไม่เที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดี นี่นะครับ ที่นั่งก็จะเป็นข้างใน มีอาหารมีเครื่องดื่มให้บริการนะครับ มาดูเบ็ดเราเป็นไง เงียบอย่างเงียบ ยังไม่มืดค่ำ อย่าเพิ่งตัดสินนะครับ เดี๋ยวก็คงจะได้ ทำไมเพื่อนนุทำหน้าอย่างนั้นนะครับ
สภาพตั้งแต่กูมากับตอนนี้ก็เหมือนเดิมท่าเดิม
ท่าเดิม
กระชังก็อยู่เหมือนเดิม
ตัว2 กิโลวันนี้ต้องเป็นของเราใช่ไหมครับ
กูจองไว้แล้วที่ตลาด ตัว2 กิโล แบกเบ็ดเขากวาดเขากาดเงินนะ
ไอ้อันนั้นมันเสียศักดิ์ศรีนะ
กับเมืองยามีหล่าก็เสียศักดิ์ศรีมาก่อนแล้ว รักมีว่าตกปลาด้วย
ตอนนี้ ยังเงียบอยู่นะครับ สองคันของเรา บรรยากาศมันช่างน่านอนซะเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวรอเชฟนุถอดใจนะครับ ถ้าเชฟนุถอดใจเมื่อไหร่นี้ ค่อยกลับ
รอมานะ
ฮะ
รอมึง
ไม่ต้องรอกู <laughs> ไม่รอไม่ได้นะมาด้วยกัน
กูไม่มีรถไงสัตว์ รอได้ไงวะ ของก็นำอยู่นะไอ้เหี้ยเอ้ยเอามาได้ไงเนี่ย รถโม่กูนะ
สายลุยเลย
ลุยไม่คุยเสียเวลา
สบาย จ้ะ
ปลาก็ไม่ไล่
ปลาก็ยังไม่ไล่เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาตัว2 โลกลับบ้านให้ได้
เอากันแล้วนะ
เอาละครับ ล่าสุดเชฟนุ มาคุยกับแพะละ มาท้าแพะต่อยแล้ว
เออ ไม่กล้าออกมา
หย่อนเนี่ย
อืม
ต้องตั้งให้ตึง
เนี่ยมันก็จำนะ
ไปทำเหี้ยเลยล่ะ
แบะ
เออ
แบะ มึงดูหน้ามันดิ
เดี๋ยวไฟมาส่ง
โคตรหื่นเลยอะ
แต่ไอ้ตัวเลขเนาะ
แบะ ตัวแม่ ตัวแม่
ยิบอะ ยิบแต่แบบ
แบะ มันตึกเล็ก
จงโคตรสามารถ
ป้อแหน่ แต่งแขนไว้
มันแขนนี่เนาะ
แขนมี หวงเมียนะ
มันได้ปลากุดนะฮะ นั่นน่ะ ปลากุด
ไม่ใช่ผมโห
ปลากุดปื้นนะ
เหม็นเหมือนกันนะเนี่ย เยี่ยวแพะ ทำไมปิดจมูกทำไมครับ
กูเป็นภูมิแพ้ครับ
เหรอ
แต่ก็มากำเหนือก็จามได้นี่ว่ากัน
อ๋อ ลุงกลับแล้วนะครับ <laughs> ของเราก็อีกสักพักนะครับ
แค่อะไรลุง
เอาไว้ตั้งไอ้นั่น เบ็ดที่เราสะพาย
อ๋อ
ถ้างั้นมันไม่ไหว
อ๋อ อ๋อ DIY
มันกดเส้นเราเดี๋ยวหน้ามืด
อ๋อ ครับ เจ๋งแฮะ
นึกว่าลุงไปจอดแล้วก็ใส่อะไรนะ อาหาร อาหารไอ้สปิวอะ
เวลาเราสะพายแล้วก็เอานี่ตั้ง
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่งั้นมันกดเส้นประสาทเรา
อ๋อ
เจ๋งแฮะ ไป เราทำไงดีเนี่ย
กูไม่สะพายนี่กูก็วูบนะวันนั้นน่ะ
ใช่ไหม หนัก
นั่น
โอ้โห นี่นะครับ ผลงานของลุงเขา ส่วนเรานี่
มาทุกวันก็ได้แค่เนี้ย หกตัว หกตัว
อ๋อ หกตัว ส่วนเรานี่โบเบ อ๋อ สถิติของลุงอะ หกตัว โอ้โห
ได้หกตัวทุกวัน
แค่ตัวนี้ก็คุ้มแล้วลุง
50 บาท
ครับ
โลละ
ปลามีโต
อ้าว เป็นไงบ้างครับเชฟนุ
เหมือนมึงเอากูมาประจานอะ
อ้าว ไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ถึงเราไม่ได้ปลานะครับ แต่เราก็ได้ลาบเป็ดกลับบ้านไปนะครับ
ถึงเราไม่ได้ปลา แต่เราก็ไม่ได้ปลานะครับ
ครับผม ลาบเป็ด วันนี้มาตกปลา แต่ได้ลาบเป็ดนะครับ เอาปิดคลิปนะครับ
มึงปิดเลย
เอาปิดคลิปไป
มึงปิดไปเลย
ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Ton mee channel เลยครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ